วันนี้เราจะพาไปชมหินช้างสีที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองกันนะครับ อยู่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น นะครับ เราตัดไปตอนใกล้ถึง นะครับ ไม่ก็ถึงแล้ว นี้เรา อยู่ตรง ด่านยานเก็บค่าบริการนะ ค่าเข้าเนี่ยเด็ก 10 บาทผู้ใหญ่ 20 นะครับ อยู่ตรง ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองละ ไปกันต่อครับหินช้างสีอีก 7 กิโล เดี๋ยวตัดไปตอนใกล้จะถึง ตัดไปตอนถึงหินช้างสีเลยแล้วกัน นี่เราก็มาถึงลานจอดรถแล้วนะของหินช้างสี ต้องเดินเข้าไปนะ เดินไม่ไกลหรอก แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปประทับตาอุทยานก่อนนะ อุ้ยอากาศร้อน นะครับ เดี๋ยว ไปประทับตาอุทยานก่อน ขึ้นไปด้านบนนะ ประทับตาได้ตรงร้านสวัสดิการนะ ต้องขึ้นไปด้านบนไปตรงผาหมื่น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจุดชมทิวทัศน์ เลี้ยวขวาไป ตรงนู้นนะ ไปกันต่อครับ ทางเหมือนเราต้องขึ้นไปด้านบนนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน ไปขึ้นไปต่อครับ เหมือนขึ้นเขาเลย เดินขึ้นมาเลยอันนี้น่าจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ เดินมาเรื่อยนะครับ ตรงนี้คือจุดชมวิว ผาหมื่น เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง ตรงนี้ก็มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวใกล้ๆนะ แต่เราไปดูผาหมื่นกันก่อน โอ้ ผาหมื่น เฮ้ย วิวสวยครับทุกคน วิวสวยมากเลยครับ ด้านล่างคล้ายๆทะเลเลย วิวคล้ายทะเลนะครับ สวยมาก ด้านล่างไอ้ทะเลเนี่ยก็คือเขื่อนอุบลรัตน์ ก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะวิวสวย ผาหมื่นก็มีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันต่อเลย เดี๋ยวไปสแตมป์ ประทับตาอุทยานกัน
เออไป
นะครับ ดูมันประทับตาอุทยานครับ มาแล้วครับทุกคนนี่ก็คือ ตาประทับอุทยานนะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปผาหมื่นก่อนเดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อครับ
ถ่ายรูปก่อน
อันนี้ข้อมูลเกี่ยวกับหินช้างสี หินช้างสีคือ สีอะไร นี่ก็บอกข้อมูล ธรณีวิทยาหินช้างสี ธรณีวิทยาอุทยานน้ำพอง หินกลุ่มพระลักษณะ บอกเรื่องราวต่างๆ เมื่อกี้ผมก็นั่งกินน้ำในร้านเนี่ย ในศูนย์บริการการท่องเที่ยวเดี๋ยวเราเดินทางไปหินช้างสีต่อนะ ไปเลยกันครับ ตรงนี้ก็คือหอคอยชมวิวนะ เป็นหอคอยชมวิว ผ่านหอคอยเสร็จแล้วก็ไปต่อ วิวระหว่างทางสวย เห็นเขื่อนอุบลรัตน์ คล้ายๆทะเลเลย วิวสวยครับ วิวคล้ายๆทะเลเลยอะ
ภูเวียงนะที่เราไป
เส้นทางศึกษาธรรมชาติหินช้างสี คุณอยู่นี่ บอก เฮ้ยเห็นอุทยานแห่งชาติภูเวียงด้วย นู่นนะ โอ้วิวสวย
ภูเวียงที่เรามา
ภูเวียง ไปกันต่อหินช้างสี วันนี้เป้าหมายเราก็คือหินช้างสี อันนี้มีแหล่งท่องเที่ยว มีอะไรบ้างไหนดูกัน ผาเก็บตะวัน260เมตร สะพานเชื่อมหิน300เมตรไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่เส้นทางศึกษาธรรมชาติหินช้างสีนะ อะไรเนี่ย เส้นทางศึกษาธรรมชาติหินช้างสีสถานีที่1ยินดีที่ได้รู้จัก
ไหนหินช้างสี
เส้นทางศึกษาธรรมชาติอันนี้เป็น ยินดีที่ได้รู้จัก <laughs> สถานีที่1เนี่ย
ในภูมิจิต
เป็นจุดน่าจะเป็นจุดชมวิวยินดีที่ได้รู้จักนะ ลงไปต่อ วิวข้างทางเต็มไปด้วยหิน ยังเยอะไปต่อไปต่อพ่อไปต่อ มีแมงปอด้วยนะ โอ้เข้าป่า นี่บอกห้ามปีนป่ายนะนี่ อย่าปีนนะครับ ไม่งั้นตกเนี่ย เส้นทางก็ไม่ได้ลำบากมากนะ มีวิวระหว่างทางเขื่อนอุบลรัตน์อะ วิวอย่างสวยวิวคล้ายทะเลอะ อะไรเนี่ย โอ้ป้าย เพื่อความปลอดภัยอย่าเข้าใกล้หน้าผาอย่าปีนป่ายก้อนหินหรือหน้าผา
ทางขึ้นมา
เห็นบันไดด้านหน้าคน ไปต่อครับอย่าย่อท้อไปโอเคมีบันไดด้านหน้าเดี๋ยว ไม่รู้เป็นจุดชมวิวหรือเปล่านะหรือว่าเป็นทางขึ้นไม่รู้นะ ขึ้นบันไดกันนะครับ โอ้โห เสือโบนัสอยู่ตรงนู้น เฮ้ยตรงนี้เป็นสถานีที่2นะชื่อสิงโตรวงข้าว
อืม
ไปกันต่อครับทุกคนตอนนี้อยู่ตรงสถานีที่2นะคือสิงโตรวงข้าวเดี๋ยวไปกันต่อว่าจุดต่อไปคืออะไรไป มาอยู่ตรงนี้มีป้ายบอกจุดต่างๆด้วย มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูก่อน ก็มี ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว200เมตรต้องเลี้ยว ขวาไป ลานจอดรถเลี้ยวขวา400เมตร ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็เป็นสะพานเชื่อมหิน200เมตรแล้วก็ น้ำในโพรงหินอีก260เมตรนะครับไปกันต่อ แถวนี้หินเยอะอย่างเยอะอะทุกคน เส้นทางไม่ได้ยากนะ เดินง่าย นะ ผมเจอรั้ว ผมเจอสักอย่างด้านใน เดี๋ยวไปดูกันว่าคือจุดชมวิวหรือเปล่าไปดูกัน คืออะไรเนี่ยเป็นระเบียงเนี่ย จุดชมวิวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันว่าคืออะไร โอ้ เป็นเส้นทางเดินนะครับทุกคนเดี๋ยวเดินต่อไปดีกว่า ทุกคนหินตรงนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่จัดอะ ป้ายสถานที่เส้นทางแบบธรรมชาติ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้อันนี้คืออะไร โป่งหิน อยู่ใกล้กับศาลาหกเหลี่ยม
เราก็ต้องเดินกลับตรงนี้
ตรงนั้นน่าจะเป็นศาลาหกเหลี่ยมนะ
เนี่ยเราก็เดิน
มีจุดชมวิว ไปดูว่าชื่อจุดชมวิวอะไร วิวสวยมากเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลาหกเหลี่ยมนะ จุดชมวิวศาลาหกเหลี่ยม จุดชมวิวอย่างสวย จุดชมวิวศาลาหกเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ย สวยมากทุกคน ตรงนี้คือจุดชมวิวศาลาหกเหลี่ยมนะครับ วิวอย่างสวย เดี๋ยวลงจากจุดชมวิวศาลาหกเหลี่ยมกันนะ มีระยะทางบอกอีกแล้วทุกคน เฮ้ยหินช้าง สะพานเชื่อมหินเลี้ยวซ้ายไปอีก90เมตรหินช้างสีเลี้ยวขวาไปอีก150เมตรแล้วก็ ลานจอดรถอีก400เมตรนะครับ ไม่ต่อ ทุกคน ตรงนี้คือหินสามเส้า หินสามเส้านะ ไปต่อครับจุดหมายสุดท้ายละหินช้างสี เป้าหมายสุดท้ายในวันนี้ ไปกัน มีป้ายอ่านเยอะเดี๋ยวไปดูกัน อ๋อสถานีที่6อันนี้สถานีที่6โป่งดิน ครับโอเคไปกันต่อ หินช้างสี เป้าหมายสุดท้าย มีทางเดินทำให้อย่างดีเลย นะครับเดินตามไปเดินตามเส้นทางนะครับเดี๋ยวก็น่าจะเจอหินช้างสีเอง เดินไป150 เมตรชิวๆครับ หินอะไรไม่รู้ทุกคนเฮ้ย เจอหินช้างสีถึงแล้วนะครับหินช้างสี หินสวยมากนะไฮไลท์ของอุทยานหินช้างสีนะครับ ก็หินช้างสีก็มีประมาณนี้แหละครับ หินสวยครับมุมนี้สวย สวยจริงๆครับหินช้างสีมุมนี้ หินช้างสีก็มีประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวไป ดูจุดอื่นต่อแล้วก็กลับ ที่จอดรถนะ โอ้มีหินต่างๆตรงนั้นคือหินหัวเต่าปูรู ตรงนี้หินอะไรเนี่ยหินหอยทาก โอ้หินหอยทาก อันนี้ต้นไม้รูปหัวใจ นี่ต้นไม้ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ลานจอดรถเดี๋ยวกลับไปที่ลานจอดรถกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สวัสดีครับ